สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนทีเข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะป้าทุกคนเอ่ยสิ่งที่พวกเฮารอคอยมาตั้งโดนๆดนมาเนาะมาเมื่อนี้ลูกชายบุญรอดเพิ่นก็มาหอนเฮาแล้วมา,าเฮาแล้วเนาะเพิ่นขึ้นมาสาวนกเล่นมาหาตอนนั้นสาวนกกับพ่อทันในไทยเนาะเพิ่นกอดกับสาวนกเลย เพิ่นกอดเพิ่นนั่นไล่ลงมาตัวมาอันนี้นะเซ่เซ่ไม่หามี่ปั่นเขาห้าบุญหลอดอีกเด้เอาเขาข้้งบุญหลอดอีกเด้เพิ่นกินเขาทุกคนเอ่ยมาสาวนกเอาอันเขาเอานั่นมาให้กิน โอ๊ยไปอยู่ป hey, he ่าเซจัมก mm ินไหมลูกฮัมไปฮัมไปเซจัมกินลูก ุ้ยักออกมาแต่ว่าเม่เพิ่นบอผ่าออกมาเนาะมังมืนี้ลูกใส่บุญโลดเพื่อนก็ได้ออกมานำห่าแล้วออกมาหาหฮาแล้วเนาะบุญโอดเอ้ยจะาเอสบายดีเดี๋ลูกสบายดีเห็ดไหมสบายดีไหมเห็ดเป็นบอก จำกินเคากใช่หรอจำกินเค้กกินเค้กจำกิน ừ, อ,อ่ากินเลยเออเซบบ่เซบเนาะอุ้ยเป็นบุปผกแล้วโน่โน่ตกเดือดเดืออ่ะอหยับข้ามานางไว้หยับข้ามานางไว้ บุญหลอดกับบุญมีนฮาปากนํากันติยังบุญมีหาเว้าจากคนเนี่ยบุญมีกะจักเวาาา้าภาษาอย่างเงินหุงมันย่อมมันเยี่ยมมันย่อมมันเยี่ยมซิซอยมาลูกมากินข้าวให้ไปกินข้าวให้ จำกินเขาเด้อตักเอาของกินไปใหกมมาาก้กินอันอยู่ลุ่มคนเด้อดีน่าจะเมนอันกินอันตัวอันเขาเอาฮา,างเมอเฮามีไปกินอันเนาะให้เด็กน้อยเอาไป้ามเมอเฮามีกินเขาก่อนลูกกินเขาก่อนกินเขาอิ่มก่อนจังไปกินเหล้าเขากิน,นอิ่มยังไป ย mm ูยเอออยากกินน้ำน uh. uh. uh ี huh. ่มีน้องไปเอามาให้เด uh. ้อเบิ่งไปเอาน้ำมาให้บุญหลอดก่อนเนาะอ้าวเลยอิ่มแล้วนึ่ลูกโอ้โหโอ้โหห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 หโลหมดเลยอู้เปียกเลยเนาะอุ้ย Ui Im lắm bò lũ Một lần im lặng Im lặng Mấy nóc ăn vậy đơ à. Ui Hên lũ Nhìn cậu Lúc ý lùng Để. ลูกยักลงเออยักลงแล้วเอาเกิบนึงน่งนึ่เอา,บ,อาเอบ่เอา,าเกิบอ่ะซ่เกลบเลยถ้าเป็นบ,บอ่อ้โหูยเก,ก้งจังเลยโอ้โหูยแซเป็นเก,นก้งนะมาแมนอกอารม อ้าวเมื่อแล้วอีบุลรถเมื่อแล้วไปลงไปนำลันไปเอ้ยยักเมื่อแล้วเนาะขึ้นมายามเมนกนี่ขึ้นมาเกอร์บังเม่นกนี่เอ้ยบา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 ยคนไหนเห็นบายบายไปบุลรถเอ้ยบายบาย Bye. U sang vào wow. bye này. Khấn à, khấn mà kê vâng. Hiền hào cái men nhím như đi. Ê lục mà tít nó. tôi mà khao. Hiền quá เอ que ๊ะสำาบดีอ้าวอัตูแล้วเอ que ้ยโบเห็นกันซ้ำสาติกสาติกเอ que ้ยสาติกนอนหลับเ่ยอ้าวลิ้นถอวระร้าซับมามามาให้เขาไปนำเดียมามามา้เขาไปนำเดีย <Giul ia. S 1> เออเงินสติกนี่คักหนูบวัวได้หกคืเงินไม่แ no. ฮมมีเนาะเออนนี้กเออ,อบ้าน้วอืมานน้เราหกวดเอ้ยนกมีแต่จุดอันนั้นหุ่นหาเด็กน้อยเฮ็ดอันนี้ส่วนไปส่วนมา,ข,านข,มนข,ข,ขี้คานเขามั่น,หหนเขาก็ไปเขาขี้คานเขาอบอุอ่นน้ำเมาเนอเออเสะเดอันทอคขิงกับไม่มิดกรมาหนึ่ง มามาชิ้นักมือ่นหัวตีเออมื่นข่อยจังจีหอดเข่อยเอาซีนเอกไปไข่อยู่นอกตีเออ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 จะไปเปี้ยนเอาอย่ซุปอย่าสินเออเอ้ยนกดีจ้าดีใจตกดีใจน้องฮาบุญหลอดมา ยังเจมาติพุ่นบ่ลนเจ้เมื่อยเอ้ยนกเห็นอันบุญหลอดแล่นขึ้นมาหาเอ้ยนกน้ํตาเอ้ยนกจนอกเลยเอ้ยนกจนบ่ทันได้ให้คลิปแมเอ้ยนกเอาข้ามาให้บุญหลอดกินจนน่อิ่มเลยนกจังมาให้เอาเห็นบุญหลอด บุหรีมันขึ้นไปขึ้นไปอันเอยนกนอนจับอันลิ้นโทรศัพท์อยู่่อฮั้นเลยเห็นเอยนกเล่นมากกดมันก็ะกดเอยนกก่มันจื่อใดเนมันมันขึ้นฮอดโอ้มันขึ้นหอดอันเอยนกขึ้นหอดอันไอ้นำโอ้สติ๊กเอาไปอยูนดุนบุคืออยงอยงนี่มาไม่เขาจับบ่ได้ไปกุ้นเลย

ค่อยเดือลูกเด้อยปักตู้อีนิ้มือลูกแหละเด้อยค่อยค่อยยันตูวนิ้วมืออืมนอนแนวขึ้นไปหาเอ้ยนกเอ้ยนกสบายดีลูกกระน,นบก่อนเอามือนบคำหูคำหูเนาะ คือคือกับอีบุญมีเลยอีบุญมีกัย่งบปักกับอีบุญมีกันเลมีแต่งาชิบชบชบชบอเด้นเนียเว้ยปาปาปาปโอ้เียงวัลุกนั่นนะงินยอ อุ้ยอุ้ยทันซืนยอกกับแม่ครับมีค่อยๆลูกยันปักตู้นิ้มมือลูกเด้อนะสุะ้งกันรวดีใจสติกมาหาเด้อขอบใจด้วยสติกเด้อน้องย่าหาลูกไปป้าอีกเด้อไปเอ้ยนกห้หาซุ้มมือ ชูมืออคันอันคันไม่มิดว่ะฮาห้าลูกไปแล้วบัณนีอันเออมันมันออกนมแฮแล้วบอบ่ได้กินแล้วติเอมันป้าบักดึดนน้องไปหะมันกินอีกตึมกินเนีนอนแล้วก็พึ่ดคนเดียวกินอบอฮ้บันะมันพึดกรยาบอกฮะเอยนกอีบุญมีคือกันเนนกบ้านฮ คันคันมันยากคันเราอันเฮามีข้าวแบบนี้เฮาอันเมื่อคืนมามันให้เราปั้นเอาเกลือขันเด้อเอาอันเอาเกลือขันใส่ข้าวขันมามันกินเด้อให้มันกินข้าวขันบ่ต้องมันกินตูนะเอ้ยนกมันก็ให้มันให้เอ้ยนกก็บ่กินให้เอ้ยนกก็บ่กินแล้วก็เซาเลยยกลมีเท่านี้อนี่ยยังว่าลูกแม่มีนี่นี่เออลิ้นน่ะแม่มีที่ อ๋าจังสันเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้สะนุก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กันนะอุ้ยไหนเล่นมาฮะอ๋าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสฉพาะคลิปนี้สะนุกขอต้านคำว่าสบาย